ไปเถอะไปไปเที่ยวกัน ไปเถอะไปไปด้วยกัน
ครับนี่คือขนมหม้อแกงถั่วโบราณฝีมือแม่มัจจุลีกาใหญ่ อายุ
75
75 ปี ซึ่ง สืบทอดมาจากแม่ของตัวเองนะครับ แม่ชื่ออะไรนะ
ทองใบ
แม่ทองใบ
สืบจากดี
นะครับ เป็นแม่ครัวที่ทำอาหารไทยพวนเนี่ยแทบทุกชนิดนะครับ ก็เหลือมาตกที่ คุณแม่เติบหรือว่ามัจจุลีกาใหญ่เนี่ยเป็นผู้ทำขนมหม้อแกงโบราณ ซึ่งเหลืออยู่เจ้าเดียวคนเดียวในหมู่บ้านชุมชนไทยพวนแห่งนี้ แล้วใช้วิธีทำแบบโบราณทั้งสิ้น อันนี้เขาเรียกว่าขนมหม้อแกงถั่วโบราณใช้การปิ้งนะครับปิ้งโดยใช้ความร้อนจาก วัสดุที่เป็นเปลือกมะพร้าว ซึ่งใช้เปลือกมะพร้าวเนี่ยแทนถ่าน เพื่อให้มันมีความร้อนและที่สำคัญก็คือมันจะมีกลิ่นหอมนะครับ ขนมหม้อแกงโบราณเนี่ยหลักๆ แล้วที่ปัจจุบันนี้ที่เห็นทั่วไปเนี่ยจะทำจากแป้งน้ำตาล ใช่ไหมฮะแป้งน้ำตาลกะทิแต่ที่นี่จะมีถั่วเป็นหลัก นะถั่วที่ใช้ก็คือถั่วเขียวเลาะเปลือกออกนะครับ เอามาบดให้มันละเอียดผสมกับแป้งกะทิน้ำตาล แล้วเอามาหลักสำคัญก็คือต้องเอามาปิ้งบนไฟที่ใช้เปลือกมะพร้าวเนี่ยเป็นตัวปิ้งนะครับ โดยการใช้เปลือกมะพร้าวเนี่ยจุดไฟแล้วก็ให้มันมีความร้อนจากข้างล่างขึ้นมาก่อนจนกระทั่ง ขนมที่เป็นถั่วโบราณหรือแป้งโบราณเนี่ยสุก นะครับสุกแล้วจึงจะเอา ถ่านจากเปลือกมะพร้าวเนี่ยมาใส่ไว้ข้างบนอีกทีหนึ่งเพื่อ ปิ้งข้างบนเนี่ยให้มันเหลืองให้มันสวยนะครับ แล้วก็สุกทั่วกันนะครับ จะทำให้ ขนมหม้อแกงถั่วโบราณเนี่ยมีกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็รสชาติเนี่ยจะอร่อย แตกต่างจากขนมหม้อแกงปัจจุบันนี้ทำจากแป้งและน้ำตาลเฉยๆนะครับ และก็ไข่นะครับ อันนี้คือหม้อแกงโบราณที่ยังหลงเหลืออยู่ แล้วก็เป็นเมนูอาหารหวานหลักของที่นี่ที่ใครมาชุมชนไทยพวนบางน้ำเชี่ยวแล้วจะต้องได้ทานขนมหม้อแกงถั่วโบราณของ คุณแม่มัจจุลีกาใหญ่ นะครับ แล้วก็ ถ้าใครต้องการที่จะทาน ก็จะรับออเดอร์เหมือนกัน จะเอาไปทำบุญ หรือเอาจะไปทานเองในครอบครัวก็สามารถสั่งได้ที่คุณแม่มัจจุลีกาใหญ่ ก็จะทำให้เป็นแบบโบราณล้วนๆ ไม่มีการเอาเข้าเตาอบแบบสมัยใหม่นะครับ ซึ่งรสชาติมันจะผิดกัน ครับอันนี้คือขนมหม้อแกงถั่วโบราณ
ขอเชิญมาชิมขนมโบราณ หน่อย <laughs> ไม่รู้จะว่า
อร่อยไหมคะ
ขนมกันอร่อยค่ะ
รับรองอร่อยมากไหมคะ
อร่อยอร่อย
อ่า
อร่อย
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
ยกมือเลยค่ะ
ไทยกัน ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง